ถือว่าเป็นหนังผีเรื่องแรกครับผม จริงๆดีใจมากนะครับดีใจมากเพราะว่าตัวเองเนี่ยอยากเล่นหนังผีอยู่แล้วแบบผีจริงๆอะไรเงี้ยอยากเล่นแบบที่มันน่ากลัวน่ากลัวดีใจมากครับที่ได้มาเล่น กลัวครับ <laughs> กลัวกลัวแต่ว่าก็50-50เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง จริงๆก็เคยครับเคยมีประสบการณ์ตอนบวช ตอนบวชแล้วแบบ คิดว่าใช่อ่ะ <laughs> มันใช่แน่ๆ